ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนหน้า เป็นอย่างไรการงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีตุลนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 15 ของเดือนหน้าเป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงิน ความรักชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลได้ไพ่ The Moon The Moon ได้ไพ่ 6 เหรียญ ได้ไพ่ The Emperor นะคะ เศร้า ช่วยเหลือ มั่นคง ร่ำรวยนะคะ ชาวราศีตุล ท่านอาจจะไม่รู้ว่าท่านผิดหวังกับอะไร ท่านเสียใจอะไร ท่านเป็นทุกข์กับอะไร มันณตอนนี้บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะต้องมีการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง นะ ความไม่แน่นอนต่างๆ ความผิดหวังต่างๆ มันกำลังประดังเข้ามาในชีวิตคุณอยู่หรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกอย่างนั้นนะ บางคนแล้วแต่ว่าเรื่อง มันจะเข้ามามากหรือน้อย บางคนก็อาจจะน้อย บางคนกลาง บางคนอาจจะ ลุมทุกด้านเลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ท่านต้องจัดการเรื่องความคิด จิตใจของท่าน จิตใจของท่านสำคัญที่สุดชาวราศีตุล ท่านต้องจัดการรู้ คำว่าปล่อยวางให้ได้ ปล่อยวางให้ได้ เรื่องทุกข์เศร้าหมองผิดหวังตรมใจ ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันไม่แน่นอนนะคะ สิ่งที่ท่านคาดหวังมันไม่เป็นตามที่หวัง ไม่ว่างานธุรกิจการเงินความรักอะไรก็ตามเรื่องอะไรก็ตาม อยากให้ท่านคิดว่ามันคือความไม่แน่นอน มันเป็นสัจธรรมของโลกใบนี้ ให้คิดหาวิธีที่จะปล่อยวางมันไป เพื่อให้หลุดพ้นจาก ความเศร้า ความวิตกกังวลนะคะเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานบวกลบๆในตัวคุณคุณต้องจัดการมันใหม่เอามันออกไปให้ได้ ชาวราศีตุลคุณต้องเอาออกไปให้ได้พลังงานลบๆในตัวคุณ นะคะ อะไรก็ตามต้องเอาออกไปให้ได้นะอันดับแรก คุณต้องจัดการที่ตัวเองก่อน นะคุณต้องจัดการที่ตัวเองก่อนสิ่งไม่ดีต่างๆคุณต้องหาวิธีที่จะปล่อยวางนำมันออกจากความคิดจิตใจมันไม่ได้มันไม่ได้คำว่ามันไม่ได้ยังไงมันก็ไม่ได้ถ้าคุณไปยึดติดว่าเอ้ยทำไมมันไม่ได้ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนั้น คือถ้ามันจบไปแล้วอ่ะมันเอาไม่ได้แล้วคุณมีทางเดียวที่คุณจะทำได้คือการปล่อยวาง ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะถ้าคุณปล่อยวางได้คุณปล่อยวางได้จิตใจคุณปล่อยวาง คุณหลุดพ้นจากความทุกข์เศร้าหมองตรอมตรมกังวลวิตกอะไรต่างๆได้นะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะบางคนอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออันดับแรกคุณต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนคุณต้องดีดตัวเองขึ้นมาจากความเศร้าทุกข์ตมเศร้าหมองอะไรก็ตามให้ได้ก่อน ดีดขึ้นมาให้ได้พอดีคุณดีดขึ้นมาได้คุณทำจิตใจแจ่มใสร่าเริงเบิกบานมีความสุข รู้จักปล่อยวางเข้าใจคำว่าสัจธรรมของโลก แล้วจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณหรือถ้าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเป็นบริวาร ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้าคอยให้การสนับสนุนเพื่อนมิตรเพื่อนสหายพวกเนี้ยญาติหรือแม้แต่คู่ครองเขาก็จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ นะแต่ถ้าคุณดีดตัวเองขึ้นมาไม่ได้ก็ไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้อันดับแรกชาวราศีตุลเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตาม เรื่องงานเรื่องธุรกิจ เรื่องการเงินคุณต้องดีดตัวเองขึ้นมาให้ได้ก่อนอันดับแรกถ้าคุณดีดตัวเองขึ้นมาไม่ได้ใครก็ไม่สามารถยื่นมือขึ้นเข้าไปช่วยเหลือคุณได้ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะช่วยเหลือได้ตลอดเขาก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าอันไหนที่เขาเข้าไปช่วยได้อันไหนที่เขายื่นมือเข้าไปช่วยไม่ได้ นะถ้า เหมือนบางครั้งอะเหมือนบางครั้งคุณล้มอยู่เขายิ่งเข้าไปช่วยเหลือเหมือนผลักให้คุณกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปแทนที่คุณจะลุกขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ นั่งลุกขึ้นเขาก็จะผลักให้คุณเดินประมาณนี้แต่ถ้าคุณนอนอยู่นั่งอยู่ คุณเข้าไปผลักคุณคุณก็จะล้มต่ออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดึกมันก็สถานการณ์ด้วย อันดับแรกคุณต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ก่อนแล้วคนอื่นเขาถึงจะสามารถช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อหนุนคุณได้นะคะพอ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุน คุณจะเห็นช่องทางในการทำมาหากินไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจการเงิน ก็ตาม คุณจะเห็นช่องทาง คุณจะเห็นแสงสว่าง นะคะแต่ถ้าคุณลุกขึ้นมาไม่ได้ คุณจะมองไม่เห็นแสงสว่าง คุณก็จะอยู่ในถ้ำมืดๆคุณออกมาไม่ได้ คุณก็จะไม่เห็นแสงสว่าง คุณต้องก้าวออกมาให้ได้ก่อนอันดับแรก ชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าการงานธุรกิจการเงินความรัก แต่ถ้าใครไม่ได้มีปัญหาความทุกข์โศกเศร้าอะไร ขอให้คุณเดินต่อไป ก้าวต่อไป อย่ายอมแพ้ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ ไม่ว่าหน้าที่การงานธุรกิจ บางครั้งคุณเกิดความเบื่อหน่าย คุณเหนื่อยล้า คุณท้อ คุณถอย คือท้อได้อะแต่อย่าให้ถึงกับว่าถอย ท้อก็พัก เหนื่อยก็พัก แล้วเริ่มต้นใหม่เดินต่อนะคะ ไม่สถานการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะตกอยู่ในหลุมดำเลยก็ได้ บางคนถึงขั้นแค่เหนื่อยล้า ท้อถอย หมดกำลังใจ หมดกำลังกายที่จะสู้ที่จะเดิน แต่ให้คุณพัก ถ้าใครอยู่ในกลุ่มนั้นให้พัก แล้วก็ลุยต่อ ส่วนใครที่อยู่ในหลุมถ้ำดำมืดต้องลุกขึ้นมาต้องเดินออกมาให้ได้ด้วยตัวเองก่อน ถึงจะมีคนคอยช่วยเหลือ บางครั้งอาจจะเกี่ยวเนื่องถึงแม้ทั้งการงานธุรกิจการเงินคุณด้วยซ้ำ นะ คุณต้องคิดในแง่บวก ต้องหากำลังใจหาพลังงานที่ดีๆ เพื่อที่จะให้คุณเดินและก้าวออกมาให้ได้นะคะ เมื่อคุณเดินออกมาได้ คุณก้าวออกมาได้ ความสำเร็จความมั่นคงรอคุณอยู่ นะยิ่งถ้าใครได้มีโอกาสได้จับเกี่ยวกับธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่ คุณมีโอกาสร่ำรวยมาก ชาวราศีตุลคุณมีโอกาสร่ำรวยมาก มีโอกาส ขึ้นถึงขั้นเศรษฐีนะคะแต่คุณต้องเปลี่ยนวิกฤตของคุณให้เป็นโอกาสให้ได้ก่อน นะคะบางครั้งก็เหมือนโชคชะตาเขาเล่นเล่นกับคุณ เขาทดสอบคุณ คุณจะผ่านด่านนี้ไปได้ไหม คุณคู่ควรกับสิ่งนี้ไหม ถ้าคุณผ่านด่านนี้ไปได้ คุณถึงจะคู่ควรกับสิ่งนี้ประมาณนี้หรือเปล่านะคะมันทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณคิดว่าเป็นบททดสอบ บททดสอบที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองความมั่นคงมั่งคั่ง นะคะ คือให้คิดว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามา มันเป็นการทดสอบเรา ถ้าเราก้าวผ่านข้ามไปได้ นะคะ เดินต่อไปได้นะ เราจะเจอความเจริญรุ่งเรือง ความมั่นคงความสำเร็จรอเราอยู่แน่นอน อย่ายอมแพ้แค่นั้นนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ มีโอกาสใครทำธุรกิจ แต่ถ้าใครทำรับราชการหรือทำงานรัฐหรืองานเอกชนเป็นลูกจ้างพนักงานก็ไม่เป็นไร คุณมีโอกาสสุขสบายในตอนแก่ ถึงคุณไม่ร่ำรวยแต่ตอนพออายุมากขึ้นคุณจะสุขสบายมากขึ้น นะคะแล้วแต่นะคะคุณมีโอกาสสุขสบายในช่วงบั้นปลายช่วงอายุมาก ก็ได้ถ้าใครไม่ได้ร่ำรวยไม่ทำธุรกิจทำงาน ราชการหรือเอกชนไม่แน่ใจแล้วแต่เป็นพนักงานบริษัทองค์กรหน่วยงานใดก็ตาม คุณชีวิตคุณจะยิ่งอายุคุณเยอะมากขึ้นมากขึ้นความสุขสบายทางการเงินของคุณก็จะมากขึ้นตามอายุถึงไม่ร่ำรวยมหาศาลเหมือนคนอื่นเขาแต่คุณก็จะสุขสบายทางการเงินฐานะทางการเงินคุณจะมั่นคงขึ้นประมาณนี้นะคะ ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรักความรัก ถ้าใครผิดหวังเรื่องความรัก นะคะ คือมีโอกาสถึงขั้นเลิกลาหย่าร้าง ก็มีแต่บางคู่ก็ไม่ได้เลิกลาหย่าร้างแต่มีปัญหา ที่ค่อนข้าง หนัก อึ้งเกี่ยวกับความรักหลายๆเรื่องหลายๆอย่าง บางครั้งคุณประคับประคองมันเต็มที่แล้วคุณลุยกับมันเต็มที่แล้ว แต่มันก็ยังไม่เป็นตามที่คุณคาดหวังที่คุณปรารถนา นะคะเรื่องความรัก คุณทุ่มเทให้กับมันเต็มที่บางคนให้ทั้ง ชีวิตที่มีอยู่ให้ทั้งเงินที่มีอยู่อะไรเงี้ยทุ่มเต็มที่แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปตามที่คุณหวัง นะคะบางคนคุณรักมากคุณเอาอกเอาใจดูแล take care entertain เขาดีมากจนบางครั้งคุณลืมรัก ตัวเองไปหรือเปล่านะคะชาวราศี ตุลถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรักเขามากจนบางครั้งคุณลืมเห็นคุณค่าของตัวเองคุณลืมรักตัวเองเลย ก่อนที่คุณจะรักคนอื่นได้คุณต้องรู้จักรักตัวเองให้เป็นก่อน หาความสุขให้ตัวเองให้ได้ก่อนถ้าคุณยิ่งวิ่งตามคุณยิ่งเหนื่อย คุณยิ่งเหนื่อยคุณยิ่งท้อคุณยิ่งหมดกำลังใจในเรื่องความรัก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหันกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองรักตัวเองให้เป็นมีความสุขกับตัวเองให้ได้ ใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยที่ไม่ต้องมีเขาก็ได้วันนั้นเขาจะอาจจะเห็นคุณค่าและหวนกลับมาหาคุณก็ได้นะคะ สถานการณ์บางอย่างเรื่องความรักชาวราศีตุล คุณต้องดูและเลือกเองนะว่าทำแต่ถ้ามันถึงจุดที่สุดแล้วที่มันไม่สามารถไปได้นะคะไม่ว่าจะคบกันเป็นแฟนหรือแต่งงานมันก็อาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างแต่ไม่ต้องกลัว ถ้ามันไม่ใช่มันจะจบไปบางครั้งเข้ามาเพื่อชดใช้ซึ่งกันและกันแล้วก็จบกันไป แล้วก็รอโอกาสคู่แท้คนที่ดีเข้ามาในชีวิตมีเข้ามาเช่นกัน นะชาวราศีตุลถ้าใครคบคนถ้าใครเจอคนที่อายุมากกว่าแล้วค่อนข้างเป็นคนดี รักษาเขาไว้นะคะรักษาเขาไว้เลยชาวราศีตุล เขาจะถึงเขาจะอายุมากอายุห่างกันมากแต่ถ้าเขาเป็นคนดีรักษาไว้เลย นะคะรักษาไว้ให้ดีดูแล take care entertain เขาให้ดี นะคะเขาจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่งในชีวิตให้กับคุณเขาจะเข้ามาหนุนดวงชะตาให้กับคุณนะคะเข้ามาหนุนชีวิตคุณความเป็นอยู่ของคุณให้ดีขึ้นเขาจะคอยช่วยเหลือสนับสนุน support คุณ นะมันก็ส่วนมากมันก็เป็นเรื่องปกติคนแก่คนไหนที่เขามีอายุมากเขาอาจจะมีหน้าที่การงานมั่นคงระดับหนึ่งแล้วการเงินเขามั่นคงระดับหนึ่งแล้วอะไรประมาณนี้เขาก็เลยสามารถเข้ามา support เราได้ นะอันนี้คือถ้ามองถึงหลักทั่วไปตามธรรมชาตินะคะคนที่มีอายุมากกว่าหน้าที่การงานการเงินเขามั่นคงระดับหนึ่งแล้วมันก็ใช่ นะแต่บางคนหลายคนที่มีอายุมากไม่ประสบความสำเร็จก็มีเช่นกันดูให้ดีๆนะคะอย่าเจอของเทียมของเก๊นะขอให้เจอของจริงนะคะชาวราศีตุล นะคะส่วนมากจะเจอคู่ที่ค่อนข้างมีอายุต่างกันชาวราศีตุลนะคะเขาจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณถ้าคนไหนที่ไม่ได้มีคู่อายุใกล้ๆไล่ ใกล้ๆกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ถ้าเขาเป็นคนดีก็ ต้องรักษาเขาไว้เหมือนกันดูแล take care entertain เขาให้ดีเช่นกันนะคะความรัก ถ้าย้ำแค่ว่าถ้าคู่ไหนที่มันไม่ใช่ถึงเวลามันก็จบ มันจบแน่นอน นะคะจบแน่นอนคุณไม่ต้องกลัว คุณต้องพร้อมที่จะเริ่ม คุณอายุ40 45 50คุณมีโอกาสเจอคู่ไหม มีเช่นกันถ้าคุณเลือกที่จะเปิดประตู แต่ส่วนมากคนที่เข้า45 50ไม่ค่อยอยากจะเปิดประตูและมีความสุขกับหน้าที่การงานลูกหลานครอบครัวของคุณไม่อยากมีคู่และ ประมาณนี้ก็มีทั้งนี้ทั้งนั้นชาวราศีตุลเลือกเองและตัดสินใจเองนะคะดูดีๆพิจารณาให้ดีคนโสดก็มีโอกาสที่คนอายุมากจะเข้ามาคนแก่ คนที่อายุมากกว่ามีความมั่นคงทางหน้าที่การงานการเงินเป็นคนดีเข้ามาคว้าเขาไว้รักษาเขาไว้ให้ดีนะคะประมาณนี้ แต่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนไม่ดีไหมก็มีเช่นกันนะคะดูดีๆดูดีๆค่อยๆคิดพิจารณาเวลาจะบอกจะให้คำตอบคุณทุกอย่างชาวราศีตุล สำหรับคลิปนี้ขอให้ชาวราศีตุล หมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะหนุนนำให้ดวงชะตาท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆตลอดไปค่ะสวัสดีค่ะ